นักเก็ตแซลมอน เอาจริงไม่เคยเจอนะตอนร้านบุฟเฟ่อะเฮ้ยแต่อันเนี้ยคือลายสวยจริงลายเหมือนแบบโมโมเลยอันเนี้ยสวยแบบสวยเลยอะเป็นการ combination ที่มันดูไม่ค่อยเข้ากันแต่ก็อยากลองดูว่าเป็นยังไง น้ำจิ้มซีฟู้ดเขากลิ่นหอมมาก
ดูมีความสงสัย
<laughs> สงสัยอย่างแรกก็คือทำไมตี๋น้อยต้องชื่อ Express แล้วทำไมมันถึงมีแค่สาขานี้สาขาเดียวแล้วทำไมเปิดมาตั้งปีหนึ่งแล้วแต่ไม่ mass เลยเขาบอกอยู่ชั้น2โซนอเวนิวซึ่งตรงนี้คือโซนอเวนิวหรือเปล่าก็ไม่รู้ที่นี่คือที่ไหนวะ
เมเจอร์อเวนิว Ratchayothin
นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละทุกคนมันคือเมเจอร์ Ratchayothin อเวนิวนะครับ
อันนี้คือสภาพคนหิว
หิวจริงให้ทายตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้
4 ทุ่ม 41 นาทีไม่หิวก็ให้มันรู้ไปเอาน้ำอะไรมีน้ำอัดลมน้ำเปล่าน้ำชาน้ำชานมไต้หวันน้ำส้มและ Slurpee
เอาน้ำส้ม
โอ้มีชานี่ด้วยนะชามัทฉะอันนี้มะม่วงเสาวรสนะพี่กะ
ส้มยูสุเดียวโทษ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 มีชาหอมหมื่นลี้
โอ้สาขานี้มีชาหอมมือลีว่ะจริงๆอ่ะถ้าจะกินให้คุ้มอ่ะต้องกินกับน้ำเปล่าแต่ด้วยความที่พิมพ์อยากลองชานมไต้หวันก็เลยจะกดมาสักหน่อยหนึ่งกินทั้งทีกินเอาอร่อย สีเหมือนไมโลเนาะ อันนี้คือโซนน้ำจิ้มเป็นหลุมๆแบบนี้เลยเหมือนกับพวกหม่าล่าประมาณนั้นของทอดดูดีมากอ่ะ นักเก็ตแซลมอน เอาจริงไม่เคยเจอนะตอนร้านบุฟเฟ่ต์ต้องตักไปสักนิดสักหน่อยด้วยกันเอาไปซิมว่ามันอร่อยจริงหรือโมที่นี่มีข้าวสวยด้วยทุกคน เอามาตัดกำลัง แต่เดี๋ยวตักน้ำจิ้มแล้วไปที่โต๊ะกัน มาสั่งกันเนื้อวากิว brisket ออสเตรเลียโอ้มี ribeye ห่อชีสด้วยมีหมูห่อชีสด้วยโอ้ ของแซลมอนมาดูกันดีไม่ดีอยู่ตรงนี้แหละว่ามันดีไหมวัดกันไปเลยว่าความพรีเมียมของเขามันจะพรีเมียมแค่ไหนโอ้ตรงนี้ก็คือจะมีขนมของหวานสั่งใน QR ได้เลยนะทุกคนแต่ตอนนี้ยังไม่สั่งเดี๋ยวพิมกินของคาวก่อน ระหว่างรอกินของทอดที่เราตักมาตะกี้กันก่อนลืมบอกไปว่าที่นี่เขาจำกัดชั่วโมงนะทุกคน2ชั่วโมงเท่านั้นแล้วมันสตาร์ตตั้งแต่ตอนที่เราเข้ามาในร้านแรงมากคือกะจะเข้าห้องน้ำซะหน่อยแต่แบบว่าเขาบอกตอนนี้เริ่มนับเวลาแล้วพิมก็เอ้าเลยหรอปกติที่อื่นก็จะแบบน้ำซุปมาถึงโต๊ะก็จะเริ่ม run เวลาใช่ไหมที่นี่ไม่จ้ะมาเวลาไหนก็เริ่มเวลานั้นแหละวิอยากกินอันนี้อันนี้คือแบบเล็งมานานโดนัทชีส คิดว่ากินแล้วมันจะมีชีสยืดๆออกมาปะแบบมโนภาพมโนไปก่อนว่ามันมีแล้วเราคาดหวังว่ามันมีแล้วในความเป็นจริงเรามาดูกัน ชีสแน่นเลยนะ แต่มันไม่ยืดอะจับฟัน <laughs> แต่อร่อย แนะนำให้กินกับซอสพริกกับซอสมะเขือมากกว่าน้ำจิ้มไก่รู้สึกกินกับน้ำจิ้มไก่แล้วมันเฉยๆลองให้พี่ก้าชิม
เฮ้ยชีสตรงกลางมันเป็นแบบเหลวๆเนาะของกินเล่น
ปกติแล้วอ่ะพิมพ์จะรณรงค์ไม่ใช้หลอดแต่ในกรณีที่มาร้านประมาณเนี้ยจะขอใช้หลอดนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้มั่นใจว่าแก้วเขาล้างมาสะอาดขนาดนั้นหรือเปล่าแต่ก็จะแบบเอ๊ะแต่มันก็ใส่น้ำไปแล้ว แต่ก็รู้สึกแบบ
สบายใจกว่า
เราจะรู้สึกสบายใจกว่าเวลาใช้หลอดในความคิดนะ ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีดราม่าอีกว่าเขาทำความสะอาดมาเรียบร้อยใช่แต่ความสบายใจแล้วไงมันคือความสบายใจของเราแต่ใดๆก็ยังรณรงค์งดใช้หลอดในกรณีแก้วสะอาดเหมือนเดิมนะคะทุกคนแก้วสะอาดก็คือแก้วใหม่แกะกล่องอะไรอย่างนั้น เห็นเขาว่าเป็นสาขาเดียวที่มีชานมไต้หวันอยู่ในบุฟเฟ่ต์
เป็นไง ล้มโคอิเตะสบายๆ แบร์เฮาส์ต้องยอมสยบ
ดีนะเนี่ยที่เรากินตอนน้ำแข็งมันละลายแล้วถ้าน้ำแข็งมันละลายนี่ก็น่าจะแบบต้องไปโรงพยาบาลแล้ว จะหาย <laughs> อ่ะให้พี่ก้าลองดีกว่า
ครีมเทียม แต่จริงหวานนะเนี่ย
ระหว่างนี้จะเอาทุกอย่างลงหม้อค่ะ
โอ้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 อะไรวะเนี่ย
ขอโทษ ขอบคุณค่ะพี่ไม่อะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวดูจอนะ
อืม
เฮ้ยเหตุการณ์ตะกี้คือแบบพี่พนักงานเขาไวมากเลยเว้ยเขาเห็นว่าเราทำน้ำหกปุ๊บเขารีบมาชาร์จเก็บกวาดทำความสะอาดทุกอย่างแบบเนียบมากทั้งบนโต๊ะตรงเก้าอี้แล้วก็ตรงพื้นคือทุกอย่างแบบสะอาดวิ่งในพริบตาเดียวเดี๋ยวให้ดูนี่เห็นปะพื้นคือแบบเงาวับมันไม่เจออะไรขึ้นบริการดีมากจริงๆประทับใจประทับใจส่วนตัวประทับใจมากชอบความที่แบบเป็นความมืออาชีพในการเคลียร์ปัญหาให้ได้เร็วที่สุด น้ำจิ้มที่นี่มีหลากหลายมากเวอร์ มีตี๋น้อยถั่ว น่าจะ feel แบบเอามากินกับหม่าล่า แล้วก็มีน้ำจิ้มสุกี้ปกติ มีพอนสึที่หน้าตาดูเหมือนพริกน้ำปลา <laughs> แล้วก็มีซีฟู้ด นั่นแหละครับ ซึ่งเรากินกับน้ำซุปหม่าล่า ก็จะลองกินกับน้ำจิ้มที่มันสร้างมาคู่กัน ถั่วมาก น้ำจิ้มถั่วเนาะแต่ถั่วแบบคนชอบถั่วนะจะถูกใจเลยอะรสชาติดีเนาะลืมบอกที่นี่น้ำซุปมีประมาณ5อย่างสามารถเลือกได้2น้ำซุปต่อ1หม้อนะอันนี้คือเนื้อชีสของเรา เห็นชิ้นที่ปิ่มๆออกมาไหมลองกินกับพอนสึดู พอนสึน้ำพริกน้ำปลาของเรา ว้าว
อ้าวไหนชีสละลายไปกับน้ำแล้วเหรอ
หรือชีสมันมีแค่นี้วะ คงไม่หรอก อร่อย จุ่มนิดนึง แค่นี้แหละ แล้วก็เนื้อ โปะมันเข้าไป เพิ่มความสวยงามด้วยผักชีอีกหน่อยนึง ไงสวยเลย ขอซดน้ำซุปนิดนึง โอ้แซ่บนะทำเป็นเล่นกลิ่นถึงรสถึง แต่ไม่ได้เผ็ดซะจนแบบกินไม่ได้โอ้มันเป็นความเผ็ดที่อร่อยอ่ะมาลองซุปทงคตสึซุปกระดูกหมู เพื่อความแซ่บเราควรลองกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เป็นการ combination ที่มันดูไม่ค่อยเข้ากันแต่ก็อยากลองดูว่าเป็นยังไง น้ำจิ้มซีฟู้ดเขากลิ่นหอมมาก มันมีเหมือนเครื่องเทศแบบตะไคร้อะไรพวกเนี้ยซึ่งกลิ่นถึงมากนี่คือด้วยความที่ไอ้ซุปกระดูกหมูเนี่ยมันก็น่าจะแบบเค็มๆนัวๆใช่ไหมแล้วพอมากินกับแซ่บๆเปรี้ยวๆมันก็เลยแบบเข้ากันแบบบอกไม่ถูก ดี <laughs> ตะกี้ลืมกินชาเลยอันนี้ที่ไปตักมาเป็นชามหอมหมื่นลี้ผสมน้ำเปล่า โหหอมมากแล้วลองกินน้ำชาตามชาหอมหมื่นลี้คือหอมจริงหอมเหมือนใส่น้ำหอมอะ
เฮ้ย
ใช่ไหม
เหมือนกินอยู่เชียงรายเออเหมือนอยู่ฉุยฟงอ่ะ
ด้วยความสัตย์จริงชาฉุยฟงไม่หอมขนาดนี้ ระหว่างนี้ก็ใครหิวหาอะไรมากินด้วยกันนะ
อ๋อแล้วก็ไข่ไก่ที่นี่เป็นเกรดกินดิบได้ไว้ดิบแล้วไว้จุ่มกับเนื้อ
นี่มันจะเป็นอย่างนี้ไข่ไก่ที่เขาจะมาเสิร์ฟในตั้งแต่ตอนที่เรามาถึงที่โต๊ะจะได้แค่คนละหนึ่งไข่หนึ่งไข่หนึ่งฟองเท่านั้นนะทุกคน ตะกี้มีพายกระซิบมาบอกว่าสิ่งนี้นั้นอร่อยมันคือกุ้งสับปรุงรสสักอย่างอ่ะเดี๋ยวลองใส่เข้าไป อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน แบบเผ็ดแล้วกันอ่ะ ในนี้มันเหมือนมีกลิ่นขิงเพื่อเพิ่มความหวานหอมมากขึ้น ดีนะกุ้งสับเราน่าจะได้ที่แล้วทุกคนมา จังหวะนี้ต้องน้ำจิ้มซีฟู้ดเท่านั้น มันก้ำกึ่งอยู่ระหว่างมันนุ่มนิ่มดึงกับความว่ามันยังไม่สุกหรือเปล่า
คือไงเป็นแบบเหลวๆเหรอ
เอ๊ะหรือว่ามันไม่สุกนะเดี๋ยวขอ make sure อีกคำหนึ่งรอก่อน สุกแล้วแหละลองชิมโอ้
ชนโคตรแรง หายไปตลอดกาล
นอกจากหมูเด้งแล้วก็มีกุ้งเนี่ยแหละที่เด้ง มันดึง
นุ่มๆอร่อยดี
สำหรับใครที่จินตนาการรสชาติไม่ออกมันเหมือนไส้ในขนมจีบกุ้งในเซเว่นนั่นแหละค่ะ อร่อย กินไปกินมาก็เหลือบไปเห็นที่นี่เขาถ้ากินไม่หมดปรับ100 บาทต่อขีดคือจริงๆอ่ะพี่พนักงานก็บอกเราตั้งแต่ตอนที่เราเข้ามาในร้านแล้วแต่ลืมบอกนั่นแหละค่ะทุกคนจริงๆกินไปกินมาก็ feel เหมือนร้านสุกี้สายพานหม่าล่าประมาณนั้นเพราะว่า dumpling หรือฟองเต้าหู้หรือลูกชิ้นอะไรเงี้ยแบบเหมือนมาก
อันนี้ขอเสริมเลยเนื้อที่มันเป็นลายมันอันเนี้ยความรู้สึกเหมือนกินโมโม่เลยรู้สึกว่ามันมีความคล้ายมากแค่น้ำซุปไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
โมโม่พาราไดซ์แบบน่าจะใช้เนื้อคล้ายๆกันเนื้อออส
เท่าที่รู้มาความพิเศษของที่เนี้ยที่ต่างจากตี๋น้อยธรรมดาก็คือมีเนื้อออสเตรเลียมาเพิ่มขึ้นมาแบบสั่งได้ไม่อั้นแบบจุกๆคือที่ตี๋น้อยปกติก็มีเนื้อออสมานะแต่เหมือนมาแบบเป็น seasonal นานๆทีมาไม่ได้มาตลอดทุกครั้งประมาณนั้นแต่พิมรู้สึกว่าเกรดเนื้อที่เนี้ยหรือบรรยากาศที่เนี้ยมันดูสดสะอาดดีกว่าตี๋น้อยธรรมดา มันจะมีชีสไหมมาดูกัน มีนะแบบน้อยมากเลยมันใหญ่ไปมุม
ติดผม
เอาจริงเหรอไหน
นี่คิดว่าคนดูน่าจะเห็นนะเนี่ยตรงปลายเนี่ย รูดออกไปรูดออกไป
ไม่เป็นไรหรอกมีเรื่องนึงจะสารภาพไม่ได้สระผมมา3 วัน
ทำไมวะไม่เข้าใจสระผมเราควรทำให้เป็นกิจวัตรวันเว้นวันขั้นต่ำถูกไหม
No ผู้หญิงคุณไม่เข้าใจผู้หญิงก็ไม่ใช่ใครสระทุกวันหรอกเขา2-3 วันสระทีกันทั้งนั้นใช่ไหมใครเป็นเหมือนกันคอมเมนต์ <laughs> หาพวกพี่ก้าเข้าใจหรือยังว่าทำไมวันนี้ถึงเลือกมาทำคอนเทนต์ตี๋น้อยพอรู้ว่าจะหัวเหม็นก็เลยให้มันเหม็นให้คุ้มๆแล้วค่อยสระทีเดียวไงคุ้มยาสระผมแล้วก็คุ้มน้ำที่เปลืองในการสระผม
อ๋อนี่คือรักโลกด้วย
รักโลก นี่เหมือนลิ้นวัวเลยเนาะ
ใช่ลิ้นวัว
คือลิ้นวัวจริงเหรอ
ใช่เขามีลิ้นวัวให้น่ะ
โอ้ ตอนแรกกะจะกวาดเอาคืนเลยพี่ก้า
เฮ้ยลองลอง ของดีอะอร่อยนะเนี่ย
ไม่เอาแต่ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ที่มีอยู่ในบุฟเฟ่ต์ด้วยนะราคา 439 เนต
ของดีอะตาย
พี่ก้ามากินกับน้ำจิ้มถั่วค่ะจะได้รีวิวน้ำจิ้มถั่วเพราะว่าพี่ก้าชอบกินถั่วมากๆให้พี่ก้าชิมเรียรีวิว
น้ำจิ้มอร่อยมาก
คนชอบถั่วต้องชอบบอกแล้ว
ลิ้นก็ดีพิมพ์ลองไหม
ไม่
ไม่วะ
ไม่ นี่ TikToker
ดีดด้วย
เฮ้ยแต่อันเนี้ยคือลายสวยจริงลายเหมือนแบบโมโม่เลยอันเนี้ยสวยแบบสวยเลยอ่ะสวยมากเลยเนาะพอแบบเนื้อแดงๆมันอยู่รวมกันเยอะๆแล้วแบบมันสวย หม้อนี้ ยัง
อ่ะคืนทางร้านเขาไปเถอะพิมพ์
ก็นี่ไงหยิบมาคืนแล้วนี่ไง
โอ้เป็น tower เลย
นึกถึงมีมในออนไลน์ใน short clip เมื่อคุณมาเดทกับผู้ชายที่ร้านบุฟเฟ่ครั้งแรกก็จะมีแค่นี้ เมื่อคุณมาเดทกับผู้ชายที่บุฟเฟ่ครั้งที่100 <laughs> ก็จะมีประมาณนี้ ของมันแบบน้อยนึงไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น แต่พอเห็นถ่ายขนาดนี้ก็รู้สึกว่ามันก็เยอะเหมือนกัน
ใครมาแนะนำให้สั่งวากิวออสเตรเลีย
แล้วความดีงามของที่นี่อย่างหนึ่งก็คือป่วยเล้งนะทุกคนพิมพ์ดีใจมากเลยเมื่อกี้พิมพ์เห็นแล้วพิมพ์เซอร์ไพรส์แล้วก็พิมพ์ก็หยิบมาใส่แบบเบิ่มๆนี่คือป่วยเล้ง อร่อยมากหรือภาษาอังกฤษนั่นก็คือ Spinach หรือผักโขมนั่นเองทุกคนมันก็เป็นอีกตระกูลหนึ่งใน type เดียวกัน ซึ่งเวลากินคู่กับหม่าล่าแล้วอร่อยมาก แต่ตอนนี้เราเคลียร์กันให้หมดก่อนใกล้จะหมดเวลา <laughs> เฮ้ยเราต้องเหลือเวลาไว้กินของหวานด้วยนะเว้ยพี่ก้า
เออว่ะ
ไปรีบเลย และนี่ก็คือโมจิสตรอเบอรี่ชีสเค้ก ดิวลี่สตรอเบอรี่
ขนมเด็ก
มันเป็นไดฟูกุสอดไส้ไอติมนะทุกคน กินแล้วรู้สึกแบบ ดิวลี่สตรอเบอรี่โผล่มาอีกแล้ว อิ่มมากจริงๆพอมานั่งคิดๆดูแล้วพิมว่ามันก็คือราคา399บวกบวกอะไรประมาณนั้นอะแต่ที่เขาตั้งมาเป็นราคา439ก็คือรวม VAT รวมเครื่องดื่ม refill รวมทุกอย่างแล้วแล้วก็เป็นราคาเน็ตราคานี้ก็คือไม่ต้องจ่ายเพิ่มเติมมากกว่านี้แล้วมันก็เลยแอบดูแบบราคาสูงทั้งที่จริงมันก็คือ399บวกบวกเหมือนร้านอื่นๆประมาณนั้นแหละถ้าถามถึงเปรียบเทียบระหว่างความต่างของตี๋น้อยธรรมดากับตี๋น้อยแบบ Express พิมก็รู้สึกว่าร้านมันดูสะอาดคนมันน้อยอ่ะคือถ้าเกิดเป็นที่อื่นอ่ะโอ้โหคิวแตกแบบรอไปเหอะรอไป 2-3 ชั่วโมงได้กินแต่ที่นี่ก็คือมาถึงปุ๊บเดินเข้าไปกินได้เลยสะดวกรวดเร็วส่วนการบริการพิมว่าก็ประทับใจอยู่แล้วคือตี๋น้อยปกติธรรมดาก็ประทับใจอยู่แล้วแต่ที่นี่ก็มีความแบบมันรู้สึกแบบมันมากขึ้นอะแล้วด้วยความที่คนไม่ได้เยอะไม่ได้วุ่นวายพิมว่าตี๋น้อย Express เหมาะกับคนที่ไม่ชอบรอคิวนานและก็ไม่ชอบบรรยากาศคนเยอะๆพิมว่าจะเหมาะกับประมาณนี้
เนื้อวากิวออสเตรเลียอร่อยมาก
ถ้าใครมาสั่งเนื้อวากิวแบบให้ฉ่ำๆกันไปเลยทุกคนอันนี้คือดีส่วนเครื่องดื่มนั้น <laughs> จากที่ลองชิมมาทั้งหมดแล้วอันที่อร่อยที่สุดนั่นก็คือชาหอมหมื่นลี้ค่ะอันนี้คืออร่อยแบบประทับใจที่สุดแล้วสำหรับพิมพ์นะ
ปกติเนี่ยผมอะถ้ามาบุฟเฟ่ต์จะกินน้ำน้อยมากแต่ชาหอมหมื่นลี้ทำให้เติมไปถึง4รอบเลยทีเดียวหอมมันอร่อยมันตัดเลี่ยนได้แบบชะงัดนัก
และยิ่งความหม่าล่ากินคู่กับชายิ่งดีส่วนของทอดก็โอเคนะทุกคนใช้ได้แต่อย่าไปกินเยอะตัดกำลัง แล้วก็ของในสายพานก็ดีเลยดูสะอาดดูสด แล้วก็เติมมาเรื่อยๆ ไม่มีอันไหนขาดเลย ส่วนตัวพิมพ์ชอบมันถือว่าเป็นตี๋น้อยที่อัปเกรดขึ้นมา แต่ถามว่าราคามันแบบตุ้มต้ามขนาดนั้นไหมมาคิดดีๆแล้วก็ไม่ได้ขนาดนั้น ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือที่เนี่ยปิดร้านตอนตี 3ถ้าใครหิวกลางดึกก็สามารถมากินได้เลย แต่อาจจะแบบไกลนิดนึงเพราะว่าอยู่ที่ Ratchayothin แค่ที่เดียว แล้วก็อีกอย่างที่ประทับใจเลยก็คือพี่พนักงาน <laughs> ใจดีมากทำน้ำหกไม่มีแบบเอ๊ะเอ๊ะจี้จ้าไม่มีสักนิดหนึ่งไม่มีเลย ประทับใจ แอบรู้สึกแบบ <laughs> แต่ก็ทำไงได้เราก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นหรอก ก็ประมาณนี้ใครเคยกินไม่เคยกินก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ แล้วเจอกัน
ตอนนี้ตี 1แล้วกลับไปนอน
ดีเหมือนกันนะ กินดึกๆกลับไปถึงก็หลับเลย แต่ก็ไม่ดีต่อสุขภาพเหมือนกัน เดี๋ยวเป็นกรดไหลย้อน ทางที่ดีที่สุดก็คือ อย่ากินดึกนะทุกคนไปละบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย